สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Daily Wealth Podcast ประจำวันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยว่า ยอดค้าปลีกในเดือนตุลาคมเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าเดือนก่อนหน้านี้ที่เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการขยายตัวน้อยที่สุดในรอบ หก เดือนนะคะ แล้วก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้นที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สาเหตุหลักๆนะคะ มาจากการที่ภาคครัวเรือนมีรายได้ลดลงนะคะ เนื่องจากชาวอเมริกันนับล้านรายที่ยังตกงานนะคะ ซึ่งก็เป็นผลกระทบมาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งนี้การชะลอตัวของยอดค้าปลีกดังกล่าว ก็ยังส่งผลให้หุ้นกลุ่มค้าปลีกอย่าง Walgreens นะคะ Home Depot แล้วก็ Walmart เนี่ยร่วงนำตลาดกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้ก็ได้มีการเปิดเผยจากบริษัท Amazon ผู้นำธุรกิจ e-commerce นะคะ ว่าบริษัทจะให้บริการ Delivery ยาแก่สมาชิก Prime ซึ่งส่งผลให้หุ้นกลุ่มธุรกิจขายยาร่วงลงแรงนะคะ อย่างหุ้น Walgreens Boots ร่วงลงถึง เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ หุ้น ซี วี เอส Health นะคะ ร่วงลงถึง แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็หุ้น Rite Aid นะคะ ร่วงลงถึง สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่หุ้น Tesla นะคะ ปิดพุ่งขึ้นกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากการที่ได้รับการยืนยันแล้วว่า Tesla เนี่ยจะได้ถูกนำเข้าไปคำนวณในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้ค่ะ โดยดัชนีตลาดหุ้นรวมของสหรัฐอย่างดัชนีดาวโจนส์นะคะ ปิดลบไป ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบไป ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดัชนี NASDAQ ปิดลบไป ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปที่ปิดตัวผสมผสานนะคะ มีเพียงดัชนีตลาดหุ้นฝรั่งเศสที่สามารถปิดในแดนบวกได้นะคะ หลังจากตลาดตอบรับข่าวดีเรื่องวัคซีนไปแล้วนะคะ ก็กลับมากังวลถึงมาตรการการล็อกดาวน์รอบสองของยุโรป ที่อาจจะฉุดการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในระยะข้างหน้าได้ค่ะ ขณะที่มีความคืบหน้าของการทำข้อตกลงทางการค้า Brexit นะคะ ระหว่างอังกฤษและสหภาพยุโรปนะคะ ที่ล่าสุดหนังสือพิมพ์ The Sun ของอังกฤษนะคะ รายงานว่านายเดวิด ฟรอสต์ หัวหน้าคณะเจรจาการค้ากับสหภาพยุโรปของอังกฤษ แจ้งว่าอังกฤษและสหภาพยุโรปอาจบรรลุข้อตกลงทางการค้า Brexit ในสัปดาห์หน้าค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็ใกล้จะสิ้นสุด Transition Period นะคะ หรือช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านของอังกฤษในการถอนตัวออกจาก อี ยู ค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะ ที่ปิดตัวผสมผสานเช่นเดียวกันนะคะหลังตลาดตอบรับข่าวดีจากผลการทดลองของวัคซีนไปแล้วนะคะ โดยตลาดหุ้นนิกเกอิของญี่ปุ่นปิดลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ จากแรงเทขายทำกำไร หลังจากที่ดัชนีนิกเกอิของญี่ปุ่นพุ่งสูงสุดครั้งแรกนะคะ ในรอบกว่า ยี่สิบเก้า ปี ส่วนดัชนีตลาดหุ้นจีนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดลบไป ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีตลาดหุ้นหังเส็งฮ่องกงปิดบวกไป ศูนย์จุ จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ และตลาดหุ้นคอสปีเกาหลีใต้ปิดบวกไป ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตลาดหุ้นไทยนะคะ เคลื่อนไหวในแดนบวกมาทั้งวันนะคะ ท้ายตลาดมีปิดย่อลงมาในแดนลบนะคะ จากปัจจัยกดดันสถานการณ์การชุมนุมในประเทศนะคะ โดย เซ็ต Index ปิดลบไป ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมในเดือนตุลาคมอยู่ที่ระดับ แปดสิบหก ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากระดับ แปดสิบห้าจุดสอง ในเดือนกันยายนค่ะ โดยดัชนีดังกล่าวปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ หก นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีนี้นะคะ ซึ่งมีปัจจัยสนับสนุนจากอุปสงค์ในประเทศที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคและสินค้าคงทน ส่งผลให้ภาคการผลิตมีการฟื้นตัวตามอุปสงค์ในประเทศค่ะ ขณะที่นักลงทุนติดตามการประชุมร่วมรัฐสภาพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ เจ็ด ฉบับ และการประชุมกนง.ในวันนี้นะคะ ถึงมุมมองต่อทิศทางเศรษฐกิจโดยรวม ซึ่งตลาดคาดว่ากนง.จะยังคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับสัญญาทองคำตลาดโคเมกนะคะ ปิดลดลง ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่ง ดอลลาร์ต่อออนซ์ เนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไรหลังจากราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกัน สาม วันทำการค่ะ ส่วนราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ นะคะ ปิดบวกเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นักลงทุนจับตาการรายงานสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐในวันนี้ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนประจำสัปดาห์นี้นะคะ เรายังแนะนำการลงทุนในจีนเป็นหลัก จากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวต่อเนื่องและโอกาสในการเติบโตทั้งในระยะสั้นและระยะยาวจากอุปสงค์ภายในประเทศนะคะ อย่างกองทุน เค เอฟ เอ China ค่ะ ในส่วนของหุ้น Growth ที่มีประเด็นในช่วงที่ผ่านมาจาก Sector Rotation ของนักลงทุน เรายังคาดว่าอาจได้รับผลกระทบในช่วงสั้น และเราเชื่อว่าจากปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง แนะนำให้อาศัยจังหวะที่หุ้นกลุ่มนี้มีการปรับฐาน ทำการทยอยสะสมได้แก่กองทุน วัน ยู จี จี และกองทุน Principal จี โอ พี พี โดยสรุป ห้ากองทุนเด่นประจำสัปดาห์นี้นะคะ ได้แก่ กองทุน เค เอฟ เอ China กองทุน Principal เอ พี ดี ไอ กองทุน Principal จี โอ พี พี กองทุน วัน ยู จี จี และกองทุน วัน จี คอม ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ